นั่นอะไรอะ ปลาฉลามอะนั่นอะ หูยตัวใหญ่มาก แล้วแล้วแล้วฉันจะมีสิทธิ์ได้ไปจับมันไหมเนี่ย มันอยู่ไกลจากตรงนี้อยู่นะแป้งสังเกตเห็นอะไรบางอย่างค่ะตรงเอ่อกังหันลมตรงนี้เห็นไหมว่ามันมีอยู่กังหันนึงเนี่ยที่มันแบบเหมือนมันเปื้อนๆอะไรสักอย่าง มีปลาจริงมีปลาจริง หนึ่งสองสาม ปึ้ง ได้ไปละ ว้าวทำไมตรงคลีบมันกลายเป็นขากบแบบนี้อะเดี๋ยว ตรงนี้มันนิ้วคนไม่ใช่เหรอเฮ้ยแล้วนั่นอะไรอะนั่นอะไรอะ โบ๊ะ โหตัวฮะ ทู ทูน่าใส่ชุดนักเรียน นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ยนั่นคืออะไรอ่ะ เหมือนเป็นอาคารเลยนะ ลองเดินมาในอาคารเรียนอีกฝั่งหนึ่งแล้วกัน ในฟากนี้เนี่ยดูเหมือนว่าห้องเรียนจะถูกจบ เฮ้ย ห้องเรียนจะจบก็จริงแต่ข้างในนี้มีปลา ไอ้ตัวตัวนี้หัว หัวมันมีสีอะ <laughs> ฮัลโหล มีใครเอ่ะ เอ้ย ตัวตัวตัวอะไรอะว้าย เฮ้ย นั่นอะไรอะ มีคนอยู่ตรงนี้จริงๆด้วย หวัดดี ลุงทำอะไร อย่าบอก โอ้ โห สวบเลย ว้าว อาจจะมีปลาแบบฮะ นั่นอะไรอะ อุ้ย อุ้ยชาร์จไปก่อนเลยว้าย กระโดดไปแล้วนี่นี่นี่ นี่เลย อุ้ยตรงนี้ตรงนี้มีปลาชุดนักเรียนเพียบเลยอะ โป๊ะ มานี่ปลานักเรียนปลานักเรียน นี่ไม่น่าใช่ปลานักเรียนแล้ว นี่ปลาอาจารย์แน่เลย เสียงอะไรอะ เฮ้ย นก ไอ้นก โอ้โห มีนกขโมยปลาด้วยเหรอ เจอพี่ ว้าว ทำไมปากมันเหมือนคนขนาดนั้นอะ ดูเนื้อตัวมันดิมันโดนฮาปูนของเราจนพรุนขนาดนี้เลยเหรอ อุ้ยด้านหลังมองไปแล้วก็ยืนดูวังเวงเอ้ยอะไรอะ เจอเจอเจออะไร เฮ้ยเฮ้ยตัวโอ้โหตัวที่เราเจอในโรงเรียนแต่ตอนนี้ตัวมันใหญ่มโหฬาร โอ้ยไอตัวที่มันเหมือนหน้าคนคอยาวๆเหมือนงูแล้ว แล้วโอ้โห น้ำมันกำลังจะหมด ข้างหน้าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไร อะไรอะ ไม่ไม่ไม่